นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงแบบนี้กันต่อนะครับมีข่าวว่าสื่อดังเนี่ยเผยปมขัดแย้งก่อนปีเตอร์เช็คประกาศอำลาเชลซีในยุคของโบลี่นะครับมาฟังกันหน่อยเพราะอะไรนะครับ เดอะเทเลกราฟครับสื่อดังแดนผู้ดีเนี่ยเผยปมความขัดแย้งที่ทำให้ปีเตอร์เช็คประกาศอำลาเชลซีในยุคของท็อดด์โบลี่นะครับ วันที่ 29 มิถุนายนครับสืบเนื่องมาจากท็อดด์โบลี่เนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์เป็นเจ้าของทีมคนใหม่ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบอร์ดบริหารในยุคของเสี่ยหมีครับโรมันอับราโมวิชก็ทยอยลาออกกันไปหนึ่งในนั้นก็คือปีเตอร์เช็คครับอดีตนายทวารของทีมที่ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ปี 2019 ประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคนะครับ ล่าสุดครับเดอะเทเลกราฟครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยรายงานว่าสาเหตุของเรื่องนี้เนี่ยเกิดมาจากปีเตอร์เช็คครับถูกลดบทบาทลง โดยท็อดด์โบลี่เนี่ยเจ้าของทีมคนใหม่ชาวสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการเพิ่มอำนาจการตัดสินใจเกี่ยวกับนักเตะในทีมเนี่ยให้กับโทมัสทูเคิลกุนซือสิงห์บลูครับเหมือนกับที่เป๊ปกูเดล่าและก็เจเกนคล็อปที่ได้รับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะแนวทางลักษณะนี้เนี่ยทำให้ทีมประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ ปีเตอร์เช็คครับกับท็อดด์โบลี่ครับมีความคิดเห็นเนี่ยไม่ตรงกันนะครับเรื่องโรเมลูลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมครับของทีมเนี่ยเพราะเดิมทีเนี่ยเช็คมองว่าลูกากูควรจะได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกหนึ่งฤดูกาลแต่พอทูเคิลคิดว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนเกินของทีมท็อดด์โบลี่เนี่ยก็เดินเรื่องปล่อยยืมลูกากูให้กับอินเตอร์มิลานทันทีนอกจากนี้ครับเดอะเทเลกราฟยังเสริมอีกว่าโบลี่เนี่ยขอร้องให้ปีเตอร์เช็คเนี่ยอยู่ช่วยทีมไปจนจบตลาดการเสริมทัพรอบนี้แต่เจ้าตัวมองว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เขาจะต้องแยกทางกับเชลซีนะครับ สำหรับผลงานของลูกากูในซีซั่นนี้เนี่ยยิงไป 12 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 40 นัดในทุกรายการนะครับโอ้โหถือว่าเป็นการแยกทางที่ค่อนข้างจะ เร็วไปนิดนึงสำหรับปีเตอร์เช็คกับเชลซีนะครับเพราะว่าก็มีเหตุผลประมาณนี้ที่ทำให้ปีเตอร์เช็คเนี่ยไปต่อกับเชลซีไม่ได้นะครับในยุคของท็อดด์โบลี่ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับใต้คลิปนี้ขอบคุณครับที่รับฟังครับสวีดัสสวัสดีครับ